ค่ะ สวัสดีชาวยูไลท์นะคะ และเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ จะมารีวิวของที่ซื้อจาก Lazada นะคะ มีใครเคยซื้อของจาก Lazada มั่ง ลดกระหน่ำนะคะ อันนี้นะคะ ซื้อ Samsung Galaxy เอส สาม มา ภายนอกดูโอเคค่ะ ไม่มีอะไร สวยงามค่ะ แต่เปิดมาข้างหลังนะคะ ตัว G หายไปตัวหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เลยอ่านว่า มันก็คงอ่าน Samsung ไม่ได้นะคะ ต้องอ่าน Samsun นะคะ แต่มีรอยแปะของตัว G อยู่นะคะ แต่ตัว G ไม่รู้หายไปไหน เนี่ยค่ะ ใช้มาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็รู้สึกว่าแบตเนี่ย ทำไมมันหมดเร็วจัง แบตหมดเร็วมาก ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็เลยลองเปิดแบตออกมาดู สรุปว่าแบตเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าใส่ซิลิโคนไม่ไม่ได้สังเกตว่าทำไมกรอบหลังมันถึงปีออกมา เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ไม่ใช่กระดาษพองนะคะ นี่ตัวแบตพองนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่นะคะ แบตพองเลยค่ะ แต่ก่อนที่ไม่เปิดดูแบตนะคะ ซื้อเคสมาของ เอส สาม เอามาใส่ค่ะ ใส่แล้วกรอบไม่เข้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าผลิตมาได้มาตรฐานเท่าไหน เนี่ยค่ะของ Lazada เลย ซื้อมาเกือบ เจ็ดพัน นะคะ เครื่องนี้ เห็นว่ามันถูกกว่าในช็อปข้างนอก เราก็ชอบเนาะของถูก เนี่ยค่ะ แต่ดูสภาพแบต ใช้ก็ไม่รู้จะระเบิดตอนไหน ไม่รู้ใช้ไม่ได้ยังไงถึงขนาดนี้ ไม่เคยจะเปิดดูเพราะมั่นใจค่ะว่า Lazada เออ ของก็คงโอเค ทีนี้ก็คิดว่ามันจะอาจจะเป็นเพราะว่าแบตหรือเปล่า เลยไปดูที่ช็อป ช็อปบอกแบตรุ่นนี้ไม่มีขายนะคะ เจ็บใจมากเลยค่ะกับ Lazada โทรไปหา Lazada มา Lazada บอกไม่รับผิดชอบอะไรค่ะ เพราะว่ามีคนเขาฝากขายมา ก็มาเตือนเพื่อนๆนะคะ ว่าจะซื้อของอะไรก็ดูให้ดีอย่านึกถึงแต่ว่ามันถูก เดี๋ยวมันจะเจอแบบนี้ค่ะ ขายยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ Lazada ค่ะ Lazada